ห่วงนะครับก็เที่ยวได้แต่ก็ต้องระวังตัวเองด้วย
ใช่ป้องกันไว้ก่อนค่ะ
ครับไปดูกันอีกหนึ่งที่นะครับใครที่ยังไม่มีโอกาสไปชมเราพามาชมถึงหน้าจอถึงถึงบ้านกันละ
ดูหน้าจอกันไปก่อน <laughs> ค่ะ
ดูหน้าจอกันไปก่อนนะครับไปที่จังหวัดน่านกันบ้างที่นั่นนะครับตอนนี้นักท่องเที่ยวก็เข้าไปชมดอกชมพูภูคาซึ่งถือว่าบานสะพรั่งบางคนนี่เข้าไปดูในระยะประชิดได้พร้อมกับมีการเซลฟี่แบบมือเอื้อมได้นะครับที่สถานีวิจัยต้นน้ำขุนสถานจังหวัดน่านไปดูภาพบรรยากาศกันเลยครับ ที่สถานีวิจัยต้นน้ำขุนสถานตำบลสันทะอำเภอนาน้อยจังหวัดน่านครับนักท่องเที่ยวเดินทางมาพักผ่อนชมดอกชมพูภูคาบานแห่งที่สองที่เริ่มบานเต็มที่ตั้งแต่ปลายเดือนกุมภาพันธ์และคาดว่าจะบานถึงเกือบกลางเดือนมีนาคมนี้โดยปีนี้ทางสถานีวิจัยได้จัดทำสะพานไม้ไผ่พาดต้นชมพูภูคาที่มีดอกบานเต็มต้นครับและช่อดอกต่ำที่สุดให้นักท่องเที่ยวได้ขึ้นไปถึงแบบใกล้แค่เอื้อมมือแต่ว่าห้ามแตะต้องช่อดอกให้ใช้มือถือถ่ายเซลฟี่กับดอกชมพูภูคาได้ครับ
ค่ะ ห้ามแตะต้องเลยนะคะ นี่ถือว่าเป็นข้อห้ามจริงๆทางนี้สถานีวิจัยต้นน้ำขุนสถานยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสามารถมาเที่ยวได้ทั้งปีค่ะ
ครับ
บรรยากาศร่มรื่นมีดอกไม้นานาชนิด มีดงสนสามใบที่ร่มรื่น ร่มเย็นให้เข้าไปกางเต็นท์นอนได้ค่ะ แล้วก็ยังมีสวนผลบ๊วยนะคะ และลูกไหนนะคะ สุกพร้อมเก็บได้ในช่วงต้นฤดูร้อนประมาณเดือนเมษายนถึงพฤษภาคมนี้อีกด้วยค่ะ
ก็เรียกได้ว่าเที่ยวได้ทุกฤดูจริงๆนะครับถึงแม้ว่าจะอยู่ในช่วง
ใช่ ใกล้มากนะคะ
หน้าร้อนแบบนี้
อันนี้ถือว่าเป็นเป็นต้นที่ที่เราสามารถไปอยู่ใกล้ได้มากจริงๆอันนี้คือ
ครับ ปกติจะต้องแหงนดูนะ
โอ้นี่คือเป็นแห่งที่สองไงคะถ้าเป็นต้นแรกก็คืออยู่ที่นู่นเลยอุทยานแห่งชาติดอยภูคา
ครับ อืมครับผม
อ่า คือห่างเลยอันนั้นอ่ะคือสูงแน่ๆ ได้แต่มองแต่เนี่ยเอื้อมได้แต่ห้ามแตะนะ
ครับ แต่อย่าไปแตะนะครับเก็บไว้ชื่นชมกันหลายๆคนจนถึง
ใช่ค่ะ